อ๋อเหรอเออหนูไม่ใช่ ใส่เส้นสามโบดใช่ปะ
สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครัวเชฟจิตอาสาครับ พี่อู๋ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ลำนารายณ์ชัยบาดาลนะครับ
ชัยบาดาลเหรอ
ครับผม
ถามน้องเขาว่าใช่เปล่า
ก็ ลำนารายณ์
ลำนารายณ์จังหวัด
ลพบุรีครับ
ลพบุรีนี่เป็นสี่แยกอะไรครับน้องสี่แยก
สี่แยกลำนารายณ์ค่ะ
ลำนารายณ์
จ้ะ
เพื่อนๆครับเจอข้าวต้มหนึ่งร้านนะครับโอ้โหวันนี้เชฟอู๋ ไม่เดินไปไหนเลยครับขณะนี้เวลาเท่าไหร่พี่อู๋
จะทุ่มครึ่งแล้วครับ
นี่แหละครับตั้งแต่6 โมงถึงทุ่มครึ่งครับยืนเฝ้าอยู่จะกินให้ได้ครับข้าวต้มกับโจ๊กนะครับ ผ่านมาจังหวัดลพบุรีสี่แยกอะไร
สี่แยกลำนารายณ์ค่ะ
ลำนารายณ์นะครับอย่าลืมนะครับแวะนะครับ โจ๊กเฮียเผือกนะครับฝากด้วยครับฝากด้วยครับเชฟจิตอาสาเพื่อนๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่อู๋พาชิมขอบคุณครับ